พนมมือนะ
หนูก็
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มาอุนี้เถิด สัมปติฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปะลายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาโหตุเมมหาปุญโญมหาลาโภโหตุเมมิเตภาโหอติ พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยโกนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมมะพุทธสะสวะโหมสัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ เดี๋ยวผมน้ำมนต์ก่อนนะ ชันโตโพยามูเลสุขนังทิวัฒโนเอวังทวังวิโยโหตุชัยสุจมังเลอปะราชิตปะลังเกสีเสปริโภโตอภิเสกสัพพพุทธานังอปะโตโปโตติสุนัขตังสุมังคลังสุปะตังสุปิจังสุขโนสุมุโตชาติวิทัพพมุโตสิปทังกินังปะตังโนจักมา งานนี้ก็จะมา เทวะโตสุมังโตสุเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภตุเตภวันตุสัพพนุภาเวนะสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภตุเตภวันตุสัพพมังคลังสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต นะสิวังภุมมามะอะอุ พุทธมะอุนะโมพุทธายะเก่งเก่งพาพาหาหาลือลือ เอ้ารวยแล้วเอาลุกขึ้นเดินก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นเดินก่อนจะดูอาการก่อนเป็นยังไงบ้างที่พี่ทำพิธีรู้สึกยังไง
ดีแบบ <laughs>
มันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังก่อน
เย็นสบายใช่ไหมเย็นสบาย
เอาเอาความรู้สึกเราเลยน่ะน้องน้องน้ำรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบ
เย็น
ดีรู้สึกดีขึ้นมาแบบบอกไม่ถูกอะแบบ
มันดียังไงอ่ะเราเล่าเล่าความรู้สึกเราเองอ่ะมันดียังไง
มันแบบ บอกไม่ถูก
เช่นยังไงอ่ะเช่น
มันเหมือนแบบรู้สึกมั่นใจขึ้นสบายใจขึ้นใช่ค่ะ
สบายใจขึ้นสบายใจขึ้น
อ๋อแล้วพอตอนตอนที่พี่เอาเนี่ยเขียนหัวเบาๆอ่ะเรารู้สึกยังไง เนี่ยตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อโพอ่ะเราเขียนเขียนหัวพี่เขียนเบาๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง ความรู้สึกตอนที่พี่เอาตะกรุดลงหัวที่พี่สักยันต์อ่ะ เขาเรียกยันมหาเศรษฐีนั่นอ่ะ รู้สึกไงเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะเบามากเลย
รู้สึกสบายไหม
สบายค่ะ
มันมีพลังไหม
รู้สึกรู้สึกว่ามี
ผ่อนคลาย
รู้สึก
แบบ
พลัง
เป็นยังไง
สบายอะค่ะแบบเขียนแบบ
โล่ง
ใช่ค่ะ
มีมีพลังงาน
อ๋อความรู้สึกโล่ง
มีพลังงานพลังงาน
แล้วตอนพรมน้ำมนต์รู้สึกไง
เย็น
อันนี้เป็นน้ำมนต์ของ อดีตพระสังฆราชนะ สมเด็จ สมเด็จเกี่ยววัดสะเกต สมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยววัดสะเกต วัดสะเกต ท่านเนี่ยปลุกเสกบาตรน้ำมนต์ให้ผม คือบาตรน้ำมนต์ไม่ง่ายๆผมไปซื้อมาแล้วให้หลวงปู่อาจารย์ผมอะสมเด็จเกี่ยวท่านปลุกเสกอย่างนี้ให้
ไม่เอา
พอปลุกเสกเสร็จทำอะไรต่อรู้ไหม เสร็จแล้วเราปลุกเสกเสร็จเราก็ลากลับท่านแล้วเพราะท่านปลุกเสกเนี่ยท่านปลุกเสกในอกตั้งนาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าสมเด็จเกี่ยวท่านเป็นพระทองคำ เป็นพระอรหันต์แล้ว นะฮะ ก็สหธรรมิกกันเพื่อนหลวงพ่อฤาษีนั่นแหละแต่สมเด็จเกี่ยวอายุน้อยกว่าหลวงพ่อฤาษีแต่ว่าท่านท่านเขาเรียกสหธรรมิกก็เป็นเพื่อนกัน
อันนี้เป็นหลัก
ทีนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อท่านก็ปลุกเสกท่านอยู่คณะห้าไง
ไม่เอา
ท่านก็ปลุกเสกให้เสร็จแล้วไม่พอพอเราก็นึกว่าเสร็จแล้วเราก็จะขอบาตรกลับไงใช่ไหม ท่านท่านก็ บอกพระมหาวิโรจน์พระมหาวิโรจน์ผมก็เคารพนับถือท่านนะท่านเป็นพระหน้าห้องของสมเด็จเกี่ยว ตอนนี้ท่านไปอยู่ต่างประเทศแล้วท่านเป็นพระผู้ใหญ่แล้ว ท่านบอกให้พระมหาวิโรจน์ไปเอาน้ำมนต์สองร้อยปี วัดพระแก้วมรกต มาใส่ไว้เนี่ย ในกุฏิท่านอะ แล้วท่านสั่งผมว่าให้เอาไปปะพรมคน ก็เท่ากับบารมีของ น้ำมนต์วัดพระแก้ว
โทรศัพท์อยู่
กับบารมีสมเด็จเกี่ยวเนี่ย พรมหนูไปด้วย
ขอยัง
เอาล่ะ แฮปปี้นะ
ฮัลโหล
เอาล่ะจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าน้ำมนต์เป็นยังไง
เดี๋ยวหนูทำบ้าง เดี๋ยวหนูทำบ้างอันหนึ่งได้ไหมคะ
เอาได้ได้ได้
ตอนนี้อยู่ไหนอะ
เอาทำต่อไปเลยไหมอาจารย์อ้อเอาทำต่อไปแล้วกันมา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 
เออ
น่ะ
อยู่เลยยูเทิร์นบิ๊กซีมายัง
ไปหนึ่งนะ
อยู่ฝั่งแมคโครหมู่บ้านพงเพชรอยู่ตรงไหนอะคะพี่ใกล้ถึงยังในตรงเนี้ยใช่ไหม
ซอยนี้นะ
เดี๋ยวออกได้หนูออกไปได้ใช่ไหม
ได้เอาได้เลย แฟลตพงเพชรนะอันนี้คือแฟลตพงเพชรในซอยข้างหน้า
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าองค์นี้เถิดสัมปติฉามินาสังสิโม
เห็นเห็นตรงวงจอด
พมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรยันติโมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพุตุเมมหาปุญโญมาลาภพุตุเมมิเตภาวติพุทธมาอุนะโมพุทธายะ
ใช่จริงเพชรถูก
วิราชโยโกนยังวิสาสีวสาวิราอิทิโยพุทธะมานิมมะพุทธะสวะโหมสัมปติฉามิปิงปิงพาพาหาลือ เวทาสากุกุสาทเวทายสาตตาสายทาสาสาธิกุกุทิสาสากุตะกุปูกุกุตะกุนะโมพระสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพระสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพระสัตโตอาคันติมายะอิติภควา อิทิลิติปตานิมิตังเดชะเดชะขอเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่พระองค์นี้เถิดว่องเอาให้รวยๆเหลือพรมน้ำมนต์ก่อน เวทาสากุกุสาทเวทายสาตตาสายทาสาสาธิกุกุทิสาสากุตะกุปูกุกุตะกุเอา รวยเยอะๆเอาโชคดีนะ เอาเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์พี่กัญญาลุกขึ้นก่อน ไปไง ทำพิธีพอเอาตะกรุดหลวงพ่อโพสักยันต์มหาเศรษฐี ให้รู้สึกเป็นไง
รู้สึกโล่งค่ะสบายใจ
มันโล่งยังไงอ่ะ
ค่ะโล่งแบบ
แต่ละคนคงไม่เหมือนกันอ่ะใช่ไหม
ผ่อนคลายค่ะรู้สึกว่าแบบ เหมือนมันมีอะไรเบาตัวไปหมดเลยค่ะ
มันเบาตัวไปหมดมันโล่ง
เบาตัวมันเหมือนโล่งมันมันมีอะไร
คือถ้าทำไม่ดีมันก็จะหนักมันจะจะรู้สึกอึดอัดถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเหมือนมีอะไรออกจากร่างกายเราอะเป็นเบา
อันนี้เขาเรียกอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยไงแผลเขาด้วย
ค่ะ
แล้วพอพรมน้ำมนต์รู้สึกไง
ก็ดีขึ้นค่ะ
เนอะ
ค่ะ
มันดียังไงเล่าให้ผมฟัง
มัน มันเหมือนแบบจากตัวร้อนๆวูบวาบอะมันมันดีขึ้นเย็นสบาย
อืม โอ้เออที่ผมถามเนี่ยผมอยากจะรู้
ค่ะ
ว่าพี่รู้สึกยังไง
ค่ะ
เป็นเป็นวิทยาทานไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเอาของดีมาทำพิธีให้ แฮปปี้นะพี่เออวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างมาบ้านผมแล้วรู้สึก
ค่ะ ก็ดีค่ะดีมากเลยค่ะที่ได้มารู้จักอาจารย์
เออ
ค่ะ
แล้วก็
อาจารย์มีชื่อเสียง
ผมก็ช่วยคนอยู่แล้วนะก็ happy นะพี่นะ
ค่ะ
ผมไม่ได้เก็บเงินพี่ถูกต้องไหม
ค่ะ
พี่ happy นะ
อาจารย์ทำ
ถ้าเกิดว่าใครป่วยหรืออะไรเนี่ยถ้าเชื่อว่าเกิดจากเวรกรรมนะผมยินดีช่วยฟรีแบบพี่ แล้ว
อาจารย์เป็นคนช่วยเหลือคนนะคะแบบอาจารย์ก็จะได้บุญอย่างเงี้ยค่ะ
เอาดีแล้ว
ได้บารมี
วันนี้พี่ก็ happy เนาะ
ค่ะ
เอาละเออเป็นงานหนู happy ไหมวันนี้
happy มากค่ะ
happy ยังไงอ่ะ เออขอสัมภาษณ์หนูบ้าง
มีความสุขโล่งสบายใจ
นะ อิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มบุญ
<laughs> เออ
อิ่มบุญ
ถามว่าผมช่วยพี่ฟรีผมช่วยน้องฟรีพี่ก็ได้บุญไปด้วยไง ก็ทำให้พี่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่ไม่ <laughs> เออ
เหมือนได้บุญ
อ้าว
แฟนมาเหรอ
เพิ่ม
โชคดีนะให้รวยๆกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีครับ